ชมรมพลังบสร้างทุนทรัพย์เป็นองค์กรเพื่อสังคมค่ะไม่ใช่ธุรกิจเราต่างกับธุรกิจตรงที่เราไม่ได้มุ่งแสวงหากําไรเพราะเราไม่ได้ทําธุรกิจการค้าใดๆเราไม่มีสินค้าเราไม่มีการลงทุนเราไม่มีกําไรขาดทุนเราไม่มีการขายเราไม่มีคอมมิชชั่นสิ่งที่เรามีก็แค่การให้และการรับเท่านั้น เป็นการช่วยเหลือเอื้ออาทรระหว่างสมาชิกและการช่วยเหลือสังคมค่ะการสมัครเข้ามาในชมรมพลังบวลสร้างทุณทรัพย์ก็จะมีสองแบบนะคะแบบที่หนึ่งสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกชมรมพลังบวลสร้างทุณทรัพย์ผู้นำนะคะแบบผู้นำเลยหนึ่งพัน้าร้อยห้าสิบบาทนะคะและแบบที่สองสมัครเข้ามาในโครงการ จะง่คราะห์พลังบุญเพื่อสวัสดิการสมาชิกของชมรมพลังบุญสร้างทรัพย์หนึ่งพันบาทค่ะสิ่งที่สำคัญเลยนะคะเราก็จะต้องอ่านข้อมูลทำความเข้าใจนะคะและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการอ่านข้อความในนี้นะคะในใบสมัครข้าพเจ้ามีเจตนาในการชำระเงินจำนวน1,9-50บาทในครั้งนี้เพื่อการช่วยเหลือเพื่อสมาชิก และเพื่อการทาบุญในโครงการของชมรมพลังบุญสร้างทรัพย์ข้าพเจ้าทราบดีว่าไม่สามารถเรียกร้องขอรับเงินคืนหรือขอรับค่าตอบแทนใดๆอันเกี่ยวเนื่องโดยตรงกับเงินบริจาคของข้าพเจ้าในครั้งนี้นอกเสียจากการได้รับเงินช่วยเหลือจากเพื่อนสมาชิก ในภายหน้าด้วยเจตนาเดียวกันกับข้าพเจ้าในครั้งนี้เท่านั้นจึงลงลายมือชื่อไว้เป็นหลักฐานอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้เราสมัครเข้ามาในองค์กรเพื่อสังคมนะคะเราจะต้องทำความเข้าใจให้มากนะคะและเราก็จะต้องนะคะกรอกรายละเอียดให้ถูกต้องครบถ้วนและก็ถ่ายรูปนะคะพร้อมกับบัตรประชาชน สมัครนะคะและใบสมัครนี้นะคะเปรียบเสมือนสัญญาฉบับหนึ่งเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะข้อความสำคัญมากๆเราต้องทำความเข้าใจและเมื่อเราสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแล้วนะคะก็จะต้องเขียนอีกหนึ่งใบนะคะก็คือใบสมัครโครงการสัจจะสงเคราะห์เพื่อสวัสดิการชมลมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์อันนี้เนี่ยเป็นสวัสดิการของสมาชิก ซึ่งเราไม่ต้องเสียค่าสมัครนะคะเราสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบผู้นําเราก็จะได้สวัสดิการนี้ฟรีเลยนะคะแต่สิ่งสําคัญเลยเราก็จะต้องทาความเข้าใจก็จะมีข้อความให้เราอ่านนะคะก็คือข้อความตัวกลางสีแดงนี้นะคะจะเขียนเอาไว้ว่าข้าพเจ้าขอสมัครเป็นสมาชิกโครงการสัจจะสงเคราะห์สวัสดิการสมาชิกชมรงพลังบุญสร้างทุนทรัพย์ข้าพเจ้า ขอให้สัจจะแก่สมาชิกโครงการว่าจะร่วมสมทบทุนเพื่อช่วยเหลือพายาของสมาชิกโครงการสัจจะสงเคราะห์ที่เสียชีวิตรายละ100บาทและยินดีที่จะปฏิบัติตามกฎเกณฑ์เงื่อนไขของโครงการทุกประการอันนี้เป็นหน้าที่เลยนะคะถ้าเราสมัครเข้ามาแล้วเราก็จะมีหน้าที่ ว่าถ้ามีผู้เสียชีวิตในกลุ่มเราจะต้องทำบุญนะคะลายละหนึ่งรบาทและการสมัครแบบที่2นะคะก็คือเราจะเรียกว่าสมทบนะคะสมทบก็คือเราไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกเพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะเขียนใบสมัครโครงการสัจจะสมเคราะห์พลังบุญนะคะใบนี้นะคะที่เป็นสวัสดิการของสมาชิกเนี่ย เราต้องสมัครเข้ามาในแบบสมทบต้องสละเงินนะคะ1,000บาทเพื่อที่จะสมัครเข้ามาจะได้รับสวัสดิการเลยนะคะก็จะมีกติการเหมือนกันค่ะก็คือเมื่อเราสมัครเข้ามาแล้วเราก็จะต้องทำบุญช่วยเพื่อนรายละ100บาทนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นหน้าที่นะคะค่ะก็ขอให้ทุกๆท,ท่านนะคะให้ความสำคัญน,นะคะกับการสมัคร เข้ามาเป็นสมาชิกด้วยนะคะโดยเฉพาะการกอร,รอกรายละเอียดต้องกรอกให้ครบถ้วนสมบูรณ์และถ่ายรูปส่งให้กับแอดมินนะคะของชมรมพลังบุลสั้งทุรสย์ค่ะ